สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมครับช่วงนี้เนี่ยเราไม่ค่อยได้เจอกันเลยนะครับผมอาจจะมาวันเว้นวันบ้างเลยครับผมหรือว่า2วันเว้น1วันบ้างนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปหลายๆคลิปนะครับผมว่าผมค่อนข้างที่จะยุ่งๆนิดนึงนะครับผมแล้วก็ เมื่อพรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้กับมะรืนนี้เนี่ยผมอาจจะไม่อยู่ด้วยนะครับผมเพราะว่าผมต้องไปทริปนะครับผมทริป เป็นทริปท่องเที่ยวนะครับผมกับเพื่อนๆที่ต่างจังหวัดนั่นเองนะครับผมเนาะก็ ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมถ้าหากว่า2วันนี้ไม่มีคลิปลงให้ดูนะครับผมก็นั่นแหละนะครับผมเป็นทริปเที่ยวผ่อนคลายนะครับผมเนื่องจากหลายๆคนเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็ทำงานกันด้วยนะครับผมก็เพิ่งได้มีเวลาหยุดที่ตรงกันนั่นเองนะครับผมก็เลยนัดกันไปเที่ยวนะครับผมถ้าไม่แน่เนี่ยถ้ามีกล้องเนี่ยผมจะถ้ามีกล้องดีๆเนี่ยผมจะอาจจะอัดทริปตัวนี้ไว้นะครับผมแล้วก็ลงเป็นคลิป vlog ในช่องด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็คลิปนะครับผมคลิปสำหรับเซอร์บิโก้เนี่ยตอนนี้ยังทำไม่เสร็จนะครับผมมันยังมีปัญหาเรื่อง อะไรอะเรื่องวาล์วนะครับผมวาล์วของคาวาซากิเนี่ยมันเป็นระบบที่ ซับซ้อนมันไม่ซับซ้อนหรอกนะครับผมแต่ว่ามันเป็นระบบที่แบบ มันหายากนะครับผมมันหาอะไรยากนิดนึงเนาะต้องรอนิดนึงนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้แต่งเพิ่มเลยแก้ปัญหาตัววาล์วอยู่นั่นเองนะครับผมตอนนี้ยังล็อกวาล์วอยู่นะฮะก็ในส่วนของวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมา พูดถึงนะครับผมเกี่ยวกับตู้สุ่มสกินปืนใหม่นะครับผมที่มันแตกต่างจากเซิร์ฟเวอร์อื่นนะครับผมคือมีเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเนี่ยมันอัปเดตเป็นตู้ปืนนี้เข้ามาซึ่งผมก็ค่อนข้างที่จะแปลกใจมากๆเลยเพราะว่าตู้นี้เนี่ยมันควรที่จะอยู่ก่อนไอ้เจ้าตัวสกาในปัจจุบันซะด้วยซ้ำนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำไมและเพราะอะไรนั่นเองนะครับผมแล้วก็ภายในตู้เนี่ยจะแปลกหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันจะมีปืนรองให้ด้วยนะครับผมก็คือเอาจริงๆแล้วเนี่ย ทุกตู้เนี่ยตอนนี้จะไม่มีปืนรองให้นะครับผมจะมีอีกทีก็ตอนที่กลับมาเป็นตัวกล่องสุ่มนั่นเองนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมไปดูกล่องสุ่มเป็นในส่วนของเป็นตู้สุ่มอะไรวะเป็นคล้ายๆกับ แบบยังไงอะเรียงนะครับผมเรียงรูปภาพให้ตรงนะครับเขาเรียกว่าอะไรอะสล็อตปะไม่รู้อะเขาเรียกว่าอะไรผมไม่แน่ใจเพราะผมไม่ค่อยเล่นการพนันสักเท่าไหร่นะครับผมน่าจะเป็นสล็อตเนาะที่มันแบบมันเรียงแบบ3ช่องนะครับผม3ช่องเนาะก็นั่นแหละนะครับผมเป็นการเรียง3ช่องนะครับผมก็จะได้รับมาเป็นของรางวัลนั่นเองนะครับผมแล้วก็ของรางวัลใหญ่เนี่ยจะเป็นในส่วนของเพชรนะครับผม 9,999 เพชรนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าลักษณะตู้สุ่มและวิธีการเล่นเนี่ยมันเล่นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราไปทำอะไรกันก่อนดีครับ เราไปดูในส่วนของตัวตู้สุ่มสกินปืนกันก่อนดีกว่านะครับผมก็คือในเซิร์ฟไทยเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันเป็นสกานะครับผมเป็นสกาที่บวกอัตราในการยิงนะครับผมก็คือเป็นตัว ตัวนี้เลยนะครับผมเป็นบวกอัตราในการยิงนะครับแล้วก็บวกอะไรอีกเนี่ยทำไมมันไม่ขึ้นตัว damage ล่ะสักครู่นะครับผมเป็นบวกอัตราในการยิง2นะครับผมบวกระยะ1แล้วก็ลบความแม่นยำออกไป1นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นคู่กับตัว Diamond Royale ในปัจจุบันนั่นเองนะครับผมเนาะชุดผู้หญิง Diamond Royale ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นชุดผู้หญิงนั่นแหละนะครับผมเป็นชุดคู่กับตัวนี้นะครับผมก็ไม่ได้มีความแปลกอะไรมากนะครับผมเดี๋ยวก็จะมาดูกันและกันน่าจะเปลี่ยนในอีก5วันนะครับผมในส่วนของ Diamond Royale นั่นเองเดี๋ยวเราว้าไปดูนะครับผมในส่วนของตู้สุ่มสกินปืนที่มันแตกต่างจากเซิร์ฟอื่นกันดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับผมผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่มีการอัปเดตตู้สุ่มสกินปืนที่แตกต่างจากเซิร์ฟอื่นแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเซิร์ฟเดียวเลยก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็เราจะมาดูกันว่าปืนสกาของเซิร์ฟเขาเนี่ยเอาเข้ามาในรูปแบบกิจกรรมอะไรนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของตัวตู้สุ่มสกินปืนกันก่อนเลยและกันนะครับผมเนาะก็จะอยู่ในตัวนี้เลยนะครับผมเป็นตัว M60 กัปตันบับเบิลนะครับผมถ้าใครจำชุดกัปตันบับเบิลได้เนี่ยก็คือเป็นชุดที่เป็นกิจกรรมตกปลานะครับผมเป็นตกปลาที่ข้ามขั้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของตัวM60 นะครับผมถ้าใครจำได้นะครับผมเป็นตัวอะไรอะ เป็นหน้าเข้าเกมเก่านะครับผมจะมีตัวมิชาเนี่ยถือปืน M60 ตัวนี้อยู่นะครับผมแล้วก็จะมีตัวอะไรนะแม็กซิมเนี่ยถืออีกตัวหนึ่งอยู่นะครับผมเป็นM249 นะครับผม M249 ลายนีโม่นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นปืนรองของในตู้นี้นั่นเองนะครับผมลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของตู้สุ่มนั่นเองก็จะแตกต่างจากเซิร์ฟอื่นนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟอื่นเนี่ยจะเป็นสกาเหมือนกับเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับผมก็จะเป็น M60 กัปตันบับเบิลตัวนี้นะครับผมstatus ก็คือบวก damage 1นะครับผมบวกระยะ 2 แล้วก็ลบความเร็ว reload 1นั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับปืนรองนะครับผมที่เป็นตัวM249 ที่ตัวแม็กซิมถืออยู่เนี่ยจะมีสถานะก็คือบวกอัตราในการยิง1นะครับผมแล้วก็ลบระยะออกไป1แล้วก็บวกความเร็ว reload 1นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นร้อยนัดที่ถือว่าดีอยู่พอสมควรเลยนะครับผมเพราะว่ามัน reload ช้านั่นเองบวกความเร็ว reload ขึ้นมาก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับผมเนาะแล้วก็นะครับผมในส่วนของตัวตู้สุ่มตัวนี้เนี่ย <coughs> ขออภัยครับ จะมีปืนที่แตกต่างจากเซิร์ฟไทยด้วยนะครับผมเรียกได้ว่ามีแบบของ rare เยอะมากๆเลยนะครับผมนี่มีเป็นระเบิดตัวนี้ด้วยนะฮะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของตู้สุ่มสกินปืนที่ไม่เหมือนกับชาวบ้านนะครับผมก็จะเป็น M60 กัปตันบับเบิลตัวนี้เลยนะครับผมเวลาถือก็จะเป็นสักครู่นะครับเวลาถือก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ถือว่าเฟี้ยวเลยนะครับผมถือว่าเฟี้ยวเลย M60 ที่ถือได้ตอนนี้ก็น่าจะมีเป็นตัวอะไรนะตัวสีทองนะครับผมมีเป็นตัว อะไรอีกล่ะผมจำไม่ได้นะครับผมจำไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่สำหรับปืน M60 นะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูเป็นในส่วนของตัวสกินปืนสกากันมางดีกว่านะครับผมว่า มันจะอยู่ในกิจกรรมอะไรนะครับผมสำหรับในเซิร์ฟเวอร์นี้นั่นเองนะครับผมเพราะว่าเขาเอาเข้ามาแบบว่าพร้อมๆกันเลยนั่นเองครับผมเนาะก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับผมเป็น Blue Eyes นั่นเองนะครับผมลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเป็นกิจกรรมคล้ายๆกับตัว The Perk นะครับผมหรือว่าตัว Venom เนี่ยที่เข้ามาในเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นการหมุนไปเรื่อยๆนะครับผมเป็นตาราง9ช่องนั่นเอง ลักษณะก็จะเป็นกิจกรรมประมาณนี้เลยนั่นเองครับผมก็จะเปิดไปเรื่อยๆในแต่ละช่องเนี่ย แต่ละช่องเนี่ยราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับผมก็จะมีของรางวัลเป็นสกานะครับผมเป็นสกาตัวที่อยู่ในตู้สุ่มสกินปืนของเซิร์ฟไทยแล้วก็จะมีเป็นปืนรองให้ด้วยนะครับผมเป็นตัวสเปซนะครับผมที่บวกอัตราในการยิง1บวกกระสุน1แล้วก็ลบความเร็ว reload 1นั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของกิจกรรมตัวนี้นะครับผมเป็นกิจกรรมยังไงอ่ะเขาเรียกว่าเป็นตาราง9ช่องนะครับผมแล้วก็มีเป็นตู้สุ่มสกินปืนที่เป็นของตัวกัปตันบับเบิลที่ควรจะมาก่อนด้วยนะครับผมก็คือที่บอกว่าควรจะมาก่อนเนี่ยเพราะว่ายังไงอ่ะ เพราะว่าหน้าเข้าเกมก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นของกัปตันบับเบิลนะครับผมมันไม่ใช่เป็นของวันสิ้นโลกหรือว่าตัวมันไม่ควรที่จะเป็นตัวเอ้า ได้สกาถาวรเฉยเลยท่านผู้ชม <laughs> ดวงอะไรจะดีปานนั้นครับ ก็นั่นแหละนะครับผมเป็นในส่วนของ สกินปืนที่ควรจะมาก่อนนะครับผมแต่ก็มาที่หลังสำหรับตัว M60 Bubble นะครับผมแต่ผมถามถ้าถามผมว่ามันจะมาในตู้สุ่มสกินปืนสำหรับเซิร์ฟไทยไหมผมคิดว่าน่าจะมาในกิจกรรมนะเพราะว่ามันแบบว่าเหมือนเป็นตู้ย้อนหลังอะไรประมาณนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะมาในกิจกรรมนะถ้าหากว่าไม่มีหลุดอะไรเกี่ยวกับตัวตู้สุ่มสกินปืนใหม่ออกมานั่นเองนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นช่วงของรอยต่อนะครับผมรอยต่อระหว่างการอัปเดต patch ต้องมารอดูกันว่ามีรูปหลุดของตัวอัปเดต patch หน้ามาเนี่ยจะมีตู้สุ่มสกินปืนอะไรที่มันหลุดออกมาก่อนหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ดูกันอีกทีก่อนที่จะมีการเปลี่ยนตู้สุ่มสกินปืนใหม่แล้วกันนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเรา warp ไปอีกเซิร์ฟหนึ่งกันเลยนะครับผมที่มีตู้สุ่มสล็อตที่เป็น 9,999 เพชรนั่นเองนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับผมไปกันเลยครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็มาอยู่ในหน้าของกิจกรรมตู้สุ่มนะครับผมที่เป็นตู้สล็อตที่เป็นตารางแบบยังไงไม่ใช่ตารางนะครับผมเป็นการเรียงกันระหว่าง3รูปนั่นเองนะครับผมก็จะได้มาเป็นของรางวัลนั่นเองนะครับผมเนาะในส่วนของรางวัลนะครับผมก็จะมีเป็นพวกนี้เลยนะครับผมในส่วนของการเรียงนั่นเองนะครับผมก็เมื่อเรา ได้แบบยังไงอ่ะอื่นๆนะครับผมที่ไม่ใช่พวกของพวกนี้นะครับผมที่ไม่ใช่รางวัลใหญ่เนี่ยก็จะได้เป็น airboard นะครับผมเป็นตู้สุ่มเป็นกล่องสุ่มหน้ากากนะครับผมแล้วก็มีเป็นกล่องสุ่มโทเค็นลุงหนวดด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ เมื่อได้เพชรนะครับผมแบบว่าได้อันเดียวเนี่ยแบบว่าเพชรอันเดียวเนี่ยจะได้มาเป็นตั๋วสุ่มนะครับผมเป็นตั๋วสุ่มวันสิ้นโลกนั่นเองนะครับผมเนาะเป็นตู้วันสิ้นโลกแล้วก็เมื่อได้รูปนะครับผมตัวแซมบ้าสองผู้หญิงเนี่ย2ช่องจะได้มาเป็นตัวกระเป๋านะครับผมกระเป๋าเพชรหลามนั่นเองนะครับผมแล้วก็เมื่อได้ตัวชุดเวนอมสองชุดเนี่ยจะได้มาเป็นตัวท่าเต้นแล้วก็อื่นๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามายังไงกันก่อนดีครับก็ในส่วนของของรางวัลนะครับผมจะมีของรางวัลล่างสุดเนี่ยจะเป็น900เป็น99เพชรนะครับผมแล้วก็ของรางวัลสูงสุดเนี่ยจะเป็น 9,999 เพชรนั่นเองนะครับผมแล้วก็อาจจะมีเป็นตัวเซตเวนอมกับเซตแซมบ้าหญิงนั่นเองนะครับผมที่จะสามารถเป็นของรางวัลใหญ่นั่นเองนะครับผมแล้วก็เมื่อหมุนครบ10 ครั้งเนี่ยจะได้มาเป็นกล่องสุ่มนะครับผมเป็นกล่องสุ่มกางเกงแล้วก็เมื่อครบ30 ครั้งเนี่ยจะได้มาเป็นตัวอะไรอ่ะเป็นกล่องศพนะครับผมแล้วก็50 ครั้งเนี่ยจะได้มาเป็นตัวสกินรถตุ๊กๆเลยนั่นเองนะครับผมของรางวัลใหญ่ก็จะเป็นนั่นแหละนะครับผมเป็น 9,999 เพชรนะครับผมแล้วก็จะมีชุดเวนอมให้เราด้วยนั่นเองนะครับผมก็ในส่วนของกิจกรรมนี้เนี่ยเซิร์ฟไทยก็ไม่ค่อยเอาเข้ามาสักเท่าไหร่นะครับผมที่เป็นตัว สุ่มแบบว่า 9,999 เพชรนะครับผมแต่ว่าถ้าถามว่าเคยไหมก็ถือว่าเคยนะครับผมเดี๋ยวเราว้าไปปิดคลิปกันเซิร์ฟไทยดีกว่านะครับผมอันนี้ก็จะเป็นลักษณะตู้สุ่มนะครับผมก็จะไม่มีอะไรมากนั่นเองเดี๋ยวเรากลับไปพูดกันในเซิร์ฟไทยกันต่อดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับผมครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็กลับมาเซิร์ฟไทยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ในตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมที่ผมยังไม่ได้พูดถึงก็จะเป็นกิจกรรมเติมเพชรตัวนี้เลยนะครับผมเป็นโปรโมชั่นเติมเพชรนั่นเองนะครับผมลักษณะก็จะมีเป็นตัว Airborne ครับผมเติมครบ 99 เพชรเนี่ยจะได้มาเป็น Starvation นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวครบเป็นเมื่อครบเนี่ย399 เพชรนะครับผมจะได้รับมาเป็นตัวสกินสุนัขจิ้งจอกนะครับผมเป็นสกินของวันสิ้นโลกนั่นเองนะครับผมแล้วก็ครบ 999 เพชรนะครับผมจะได้รับมาเป็นกล่องศพลาวานั่นเองนะครับผมเป็นกล่องศพภูเขาไฟนะครับผมจะเปิดให้ดูเลยนะครับผมว่ากล่องศพมันเป็นลักษณะประมาณไหนนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเติมนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ตอนนี้นะครับผมสำหรับผู้โชคดีกิจกรรมตั้งชื่อฟาโก้ผมเนี่ยผมกำลังไปซื้อบัตรอยู่นะครับผมเพราะว่าวันนี้มันฝนตกด้วยนะฮะก็ต้องกราบขออภัยด้วยเพราะว่าช่วงนี้มันยุ่งๆนิดนึงนะครับผมก็เลยแบบว่าช้านิดหน่อยนะครับผมไม่นิดก็ช้าเยอะอยู่นะฮะ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับผมขออภัยด้วยเนาะแต่ก็น่าจะวันนี้แน่นอนแหละเพราะว่าพรุ่งนี้ผมไม่อยู่แล้วนะครับผมเนาะ ก็จะเป็นกล่องศพตัวนี้เลยนะครับผมเมื่อเติมครบ999 เพชรนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นกล่องเป็นตัวกล่องศพเนี่ยที่ถือว่าสวยแล้วก็อลังการมากๆเลยนั่นเองนะครับผมเนาะเพราะมันมีแบบมีดวงไฟข้างบนด้วยนะครับผมเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันอีกทีก็น่าจะ2วันข้างหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผมอย่าลืมคิดถึงผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายจุกรู